สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าช่วงนี้คือก็เป็นวันที่ 4 นั่นเองครับก็จะเป็นวันที่โอนให้สำหรับคนที่ตกค้างในงวดที่ 1 2 และ 3 ก็ราวๆ 80,000 กว่ารายนั่นเองครับใครจะโชคดีใครจะได้รับก็เตรียมเช็คดูกันเลยนะครับผมรายละเอียดจะเป็นเช่นไรให้ไปพบกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวดีสำหรับเงินประกันรายได้ยางพาราเข้าเที่ยงคืนวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือเงินจะเข้าวันที่ 5 แต่ก็ตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะ 2564 เป็นต้นไปค่ะ เดี๋ยวมาเช็คด้วยกันเลยนะคะสำหรับเงินประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 2 นะคะ ก็คืองวดที่ตกค้างธกส.แจ้งข่าวดี นัดโอนหลังเที่ยงคืนวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ ใครที่ยังไม่เข้างวดที่ 1 ถึงงวดที่ 3 จะเข้าทีเดียวทั้งหมดก็คือ 3 งวดเลยนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 ตามมติครม.เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ได้เห็นชอบให้มีการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1,800,000 กว่าราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18 ล้านกว่าไร่ค่ะกำหนดระยะเวลาประกันรายได้ก็คือ 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 ถึงเดือนมีนาคม 2564 รอบแรกได้มีการเข้าใจส่วนต่างประกันราคายางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีความคืบหน้าตามลำดับเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ก็สามารถเช็ค ไม่ว่าจะเป็นการเช็คสิทธิ์หรือว่าเช็คการโอนเงินนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะทางด้านนายสุนทรรักรงกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะ 2 ตกค้างนะคะ กว่า 8.1 หมื่นรายนะคะ ที่การยางแห่งประเทศไทยได้ส่งรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางที่ตกค้างประมาณ 80,000 กว่าราย ไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งก็จะมีการโอนเงินประกันรายได้ยางงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 3 ในวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันพฤหัสบดีที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะคะ ยังไงก็รอลุ้นข่าวดีนะคะ วันนี้ก็วันที่ 4 แล้ว รอเที่ยงคืนนะคะ ว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้ง 3 งวดนะคะ ก็คือ กำหนดโอนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ แต่จะคือหลังเที่ยงคืนวันที่ 4 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ปกติเขาจะมีการโอนเข้าช่วงตี 1ตี 2นะคะ เหมือนที่ผ่านมานะคะ ที่มีการโอนนะคะ ยังไงก็รอข่าวดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ